เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เตาอบ นะครับ เตาอบถ่าน โดยใช้ดินโพ่นนะครับในการ ปั้น นะครับ จะมีหูไฟ นี่นะครับเป็นหูไฟ หูจุดครับ เราจะจุดตรงนี้นะครับจุดใต้กองฟืน ฟืนจะถมกันขึ้น ตรงนี้เป็นหูควันนะครับหูลม ลมขึ้นนะครับ เราจะเอาฟืนเข้าทางนี้นะครับ เข้าทางปาก เป็นสามหูนะครับ เตานี่คนเขาไปยืนกับถ่วมหัวพอดีนะครับ บริกลม เผาห่างจากชุมชนนะครับบ่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยเมตรนะครับ ตามกฎหมายแล้ว ให้จุดได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ อันนี้เราก็เผาอยู่ไกล บ่ได้รบกวนไผ ปริมาณของควันที่ ฟุ้งกระจายไปในอากาศมันก็จะเบาบางลงนะครับ เอาขึ้นเทื่อหนึ่งก็ได้ประมาณสิบห้าสอบนะครับ สิบห้ากระสอบ อาหารไก่ กระสอบใส่เข่านะครับ เดี๋ยวแต่เฮายัดฟืนนะครับ ยัดหน่อยยัดหลายตัดท่อนหน่อยใส่นะครับตัดท่อนเล็กๆน้อยๆใส่ นี่นะครับเราจะ ท่อนใหญ่ไม้นี่ก็เป็นไม้กระถินนรงค์นะครับ ไม้กระถินนรงค์ไม้กกหวาแน่กกยูคาแน่ อ่านี่ครับดินโพ่นเราเอามาใส่ ตัวนี้เป็นดินโพ่นซื้อมานะครับ เอารถดำซื้อมารถละสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยเนี่ยครับประมาณนี้ ฮะไว้ถ้าปั้นเตานะครับ ตรงนี้นะครับพอ ไฟเริ่มติดแล้ว เราจะทำการรีให้อากาศเข้าได้หน่อยนะครับ รีลงนะครับ จังจะบ่สูญเสีย ทีมลายนะครับ ถ้าเราเปิดเขาไว้ มันก็เผาใหม่เมื่อไว้นะครับ นี่ครับ เขาว่าสังเกตควันนะครับถ้าควันยังขาวๆอยู่แสดงว่ายังเผาใหม่อยู่ ถ้าควันมันเริ่มเขียวๆนะครับ เขียวๆแบบเปลวเบาบางลงนะครับ บ่ขาวแล้ว ก็คือใกล้จะปิดได้นะครับ จะได้ทานที่แกล้ง ทานแกงทานกานะครับ ตอนนี้ก็เผามาเป็นเวลาสามมื้อแล้วนะครับ คาดว่า บ่นานนะครับก็จะได้ปิด พอปิด ช่องลมแล้วนะครับ เราจะทำการล่าพร บ่แม่นว่าล่าเป็นพรเป็นกรนะครับ ล่าพรผู้เฒ่าพาว่า ก็คือเอาขี้ตม ละลายน้ำนะครับ ละลายน้ำโคเล่ให้มัน ละเอียดให้มัน เป็นเนื้อเป็นตมเลยนะครับเป็นน้ำแล้วก็มาราด ราดอ่า เตาเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันเย็นตัวนะครับ แล้วก็อุดรอยรั่วรอย ซึมต่างๆนะครับบ่ให้มันฟิว จั่งบ่เป็นเถ้าจั่งบ่อากินนะครับ อากินนี่ก็คือ มันลอยไหม้ไปเรื่อยนะครับ มันก็เลยเป็นเถ้า ซึ่งเฮ็ดให้เราได้ถ่านน้อยลงนะครับ วิธีการทำเตาอบ เฮ็ดถ่านเตาอบไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ สิบห้าสอบต่อรอบหนึ่งนะครับ เอาขึ้น ปีหนึ่งเราก็ใช้อยู่ประมาณยี่สิบสามสิบกระสอบนะครับ มาเผาไว้แน่ บาดเรือนข้างเคียง บ่มีใช้เราก็แบ่งปันกันไปนะครับ หยิบยืมกันบ้างนะครับขอซื้อกันบ้าง เราก็ขายนะครับ บ่ได้เฮ็ดเป็นเป็นการค้านะครับเราเผาเป็น ใช้ในครัวเรือนนะครับ หอมกลิ่นดินนะครับกลิ่นดินไหม้